พาทุกคนมาชมวิวสวยๆค่ะ ให้ภาพบรรยายละกันนะคะทุกคน สวยงามไหมคะ เดี๋ยวเราจะพา ทุกคนไปชมด้านล่างกันนะคะ ว่าจะมีอะไรไปชมกันเลย สวยงามมากค่ะ อุ้ยอะไรเนี่ย คืองามแท้พี่น้อง เขาเจ้าเอิ้นว่าต้นอะไรเนี่ย เป็น หางกระรอกบ่ คือมางามแท้น้อ อุ้ยสวยงามมากนะคะทุกคน สวยงามร่มรื่นนะคะ ว้าว เสียงอะไรเอ่ย ธรรมชาติสวยงามนะคะ เสียงฝนหรือเสียงอีหยัง ว้าว ไม่ใช่นะคะทุกคน พาทุกคนมาชมความสวยงามของน้ำตก สดชื่น อุ้ยฟ้ามืดครึ้มเลยค่ะทุกคนดูสิ ปรากฏการณ์ธรรมชาติ ท้องฟ้าคือเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องคะ เย็นมากเลย สวยงามเนาะ สวยงามนะคะ
เยี่ยม
เรามาเจอยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะคะ
ครีเอเตอร์กับยูทูบเบอร์
creator กับยูทูบเบอร์มาปะ
ครีเอเตอร์กับยูทูบเบอร์
ทะกัน อู้พี่น้องดอกไม้ก็สวยนะคะ เราเป็นคนที่ชอบดอกไม้มากๆ ดูสิ
ที่ไหลมาตามที่พี่น้อง
ธรรมชาติสวยงาม
ปลามอยู่ทางไหนเนาะปลาหนึ่ง
ปลาอยู่ข้างใน อู้พี่น้องดอกไม้คืองามแท้ เดี๋ยวขาลงไปฉันจะให้เธอถ่ายอันนั้นเหมือนหางกระรอกเลย ต้นไม้อ่ะ
ไม่อยู่เลย
อยู่หม่องทางยางโรงงานไหม อู้งามพี่น้อง
ไปลงไปข้างล่างนะ
สวยงามร่มรื่นมากนะคะทุกคน เธอเดี๋ยวก่อน
ลงไปได้เลยนะ
เดี๋ยวอ้ายเดี๋ยวขึ้นมาเอาค่อยมาถ่ายรูปดอกไม้เนาะ อุ้ยระวัง ลื่นเด้อ ว้าวพี่น้อง สวรรค์บนดอยนะคะ มีแบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้อยู่บนภูเขาสูงนะคะ โอ้ยอย่าลงไปขนาดนั้น มันจะลื่นเด้อข่อยบ่ไปน้ำเด้อข่อยย้าน อุ๊ยพี่น้องงามแต่ว่า ชมคลิปของเราให้มีความสุขนะคะ มาคลายเครียดน้ำคลิป ของเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ชมคลิปให้มีความสุขนะคะ งามคักงามแน่พี่น้อง ธรรมชาติ ธรรมชาติบำบัด บำบัด <laughs> รินพันรินพันแล้วพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้เอาความสุขมาเสิร์ฟไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ